You2Play
ที่ถามว่าใช้อะไรแทนยางลบนี่กะจะตอบเลยว่าน้ำลาย เคยทำหรือเปล่าไม่เคยทำกันเหรอ
เคย
หนึ่งสองสาม
คิดเองได้ยังไงอ่ะ
ชอบแบบว่าเผลอแสดงออก
ไม่ มันแสดงออกมาเลยอ่ะ
ใช่ไม่น้ำตาไหลออกมาเลย
3 2 1 สวัสดีค่ะ PAiNT G ค่ะ
ดีเลียค่ะ
เวนิกาค่ะ
ยูจินค่ะ
มิลาค่ะ
เจมี่ค่ะ
พอลีนค่ะ
เบียมค่ะ
ก็หลังจากที่พวกเรา PAiNT G debut มานะคะ ก็ได้มีโอกาสการทำงานมากมายเลยแบบว่า อย่างที่ผ่านมาล่าสุดพวกเราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินประเทศจีนด้วยค่ะ เป็นโปรเจกต์ของทางประเทศจีนที่ PAiNT G ได้ไปร่วมร้องเพลงด้วย ได้ไปออกบูธออกอีเวนต์งานต่างๆ รวมถึงได้ไปแสดงขึ้นงานที่ต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าสุดยอด ก็เพลงลบให้หมดนะคะ จริงๆ message เพลงมันค่อนข้างตรงเนาะเนื้อเพลงอะไรเงี้ยคือสื่อความหมายแบบตรงๆเลย รวมถึงใน MV แล้วก็บอกไปตรงๆเลย ถ้าใครได้ดู MV แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าฉากเปิดมาพวกเราก็เดินเข้ามาเห็นสมุดเล่มหนึ่ง
และก็ลบ
ใช่ใช่ลบเลย ในสมุดนั้นคือ
แล้วไม่ตรงตรงไหน
ใช่มันมีข้อความแบบ toxic มากมาย แล้วก็นี่หยิบยางลบปริศนามาจากไหนไม่รู้ ลบให้หมดตามชื่อเพลงเลยค่ะ ก็รู้สึกว่า message มันค่อนข้างตรง สื่อความหมายได้ดีค่ะ
แอบเสริมว่าแบบอันที่จริงครั้งแรกที่เห็นเนื้อเพลงเพลงนี้ก่อนเนาะคือเอาจริงเนื้อเพลงถ้าอ่านเนื้อเพลงเฉยๆอะมันเศร้านะ
ใช่ใช่
มันแบบมันร้องยังไงให้มันสดใสคือตอนแรกคิดภาพไม่ออกเลยแล้วแบบพอแบบเจอดนตรีเจอเห็นภาพรวม MV ออกมาแล้วก็แบบอ๋อเออมันสดใสเนาะ <laughs> มันสดใสละ
จริงคือ demo ที่มาตอนแรกอ่ะเขาเป็นกีตาร์ธรรมดาปกติ แล้วก็เสียงนักร้องที่ demo guide มาให้เราอ่ะก็ค่อนข้างเศร้าเหมือนกัน ตอนแรกที่เข้าห้องอัดไปอ่ะก็คือเศร้ามาเลยเป็นเพลงเศร้า แต่โดนโปรดิวเซอร์บีบว่าสดใสนะ <laughs> สดใสกว่านี้อะไรเงี้ย mood มันก็เลยเปลี่ยน
อะไรที่มันแทนยางลบในชีวิตเรา
ของกิน
โอ้
ก็คือถ้าวันไหนที่แบบรู้สึกเศร้าๆรู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้เปิดวันมาไม่ดีเลยอ่ะหนูจะแบบโอเคตอนเย็นชาบูกันไหม
แผนแล้ว
ใช่ก็คือ plan แล้วว่าโอเค วันนี้ถึงเปิดวันมาไม่ดีแต่เราจะจบวันด้วยความสุข happy ใช่
ของเวนิกาก็จะเป็นแบบว่าเป็น feel activity อะค่ะ เพราะว่าแบบเวลามีเรื่องไม่ดีอะไรมาใช่ไหม ก็จะแบบชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่น ชอบไปเล่นไปที่ไปสวนไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันแบบมัน heal ดีค่ะ
ที่ถามว่าใช้อะไรแทนยางลบ นี่กะจะตอบเลยว่าน้ำลาย เคยทำหรือเปล่าไม่เคยทำกันเหรอ
เคยของยูจินก็จะเป็น
เหมือนกัน
ตลกแล้วของยูจินจะเป็นพวกแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างงี้ใช่
น้องเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะยูจินมีเลี้ยงปลากัดชื่อว่า ชื่อเซนคาเบียนแล้วก็น้องแพมเพิร์ดใช่ เป็นน้องตัวสีน้ำเงินขาวกับน้องตัวสีขาว แล้วแบบเวลาเหนื่อยๆอ่ะแบบได้มองหน้าน้องอ่ะ มันฟินมันแบบว่าได้แบบลบสิ่งที่แบบ
หายไปหมดเลย
ใช่ ลบสิ่งที่แบบว่าเรารู้สึกไม่ดีอ่ะ เออแบบว่าคือหนูอ่ะเป็นแบบว่าสั่งปลากัดมาจากแอปแอปหนึ่งใช่แล้วทีเนี้ยใช่สั่งออนไลน์แล้วทีนี้แบบว่าเขาก็มาส่งหนูก็แบบสงสัยว่า เอ๊ะ เขาจะส่งมายังไง แล้วแบบว่าสรุปว่ามัน Amazing มากค่ะเขาก็ใส่ถุงแพ็คปลามาแล้วเขาก็ห่อกล่องโฟม แล้วก็มีใบตองห่ออีกทีแล้วหนู Amazing มากหนูไม่คิดว่าจะแบบมีใบตองอยู่ในนั้นอะ
แล้วก็คือแบบน้องมาส่งแล้วแต่วางอยู่ข้างนอก นานมากกว่าจะกลับไปถึงบ้านก็คือทุกคนทายเลยว่าน้องตุยแน่นอน
สรุปคือยัง น้องยังรอดน้องยังรอดชีวิต
ใครที่แบบลืมความเศร้าลบความเศร้าได้เร็วที่สุดหนึ่งสองสาม เอ้ยทุกคน
ว้าย
ทุกคนดูไปทางเดียวกันปะ
นี่ไงทางเดียวกัน
มีพี่มีกับ
คิดเองได้ยังไงอ่ะ
คิดได้ว่าคิดตัวเองได้
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับอะไรที่มันผ่านมาแล้วมากกว่าค่ะ ก็คือถ้าอะไรที่มันผ่านมาแล้ว คือเราไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้แล้ว เราก็เลยจะโฟกัสกับปัจจุบันกับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไป ดีกว่ามากกว่า จะเป็นอย่างนั้นก็เลยจะค่อนข้างที่จะบูตตัวเองได้เร็ว
ใครดราม่าเก่งสุดนะเดี๋ยวนะ อ่ะให้เวลา
ยากจังอะชี้สองมือ
ทั้งหมดหนึ่งสองสาม
ให้สองมือ ให้สองมือ
ราชีชัดเหรอราชีชัดเหรอ
ก็น่าจะ feel แบบว่าพอมีอะไรก็อยาก จะแบบ มีพี่ๆอยู่เนาะก็อยากจะแบบเคยปรึกษาแบบว่าพี่ๆอยู่ใกล้ตัวก็ มีประสบการณ์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ชอบ ปรึกษาพี่ๆแล้วหนูก็เป็นคนที่อาจจะแบบว่าเวลาเจอเรื่องแบบว่าเศร้าๆมาแล้วหนูแบบเก็บความรู้สึกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ชอบแบบว่าเผลอแสดงออกน้ำตาหยด
ไม่มันแสดงออกมาเลยอะ
ใช่ไม่น้ำตาไหลออกมาเลย
เป็นไปได้ก็รู้สึกมันไปก่อนค่ะแบบว่า feel มันไปก่อนแล้วก็ ถ้าแบบ พยายามไม่ให้มัน deep เกินนะคะแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำแบบดูหนังที่ชอบหรือว่าไปสวนหรือว่าแบบไปเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครเจอเรื่อง toxic หรือว่าอะไรเสียใจมาก็ สามารถเปิดเพลงลบให้หมดฟังเพื่อที่จะลบเรื่องราว toxic ไปได้นะคะ
แล้วก็
ถูกต้อง
ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งคือเนื้อเพลงมันค่อนข้างเป็นเหมือนเพลงปลุกใจเหมือนกันนะ
เออจริง
มันเป็นแบบว่าเป็นเพลงที่แบบแทนให้คนที่แบบรู้สึกว่าลบไม่ได้ลืมไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเราไปปลุกใจเขาอีกทีหนึ่งเหมือนไปให้กำลังใจเขาว่าแบบ
ลบได้
เออลบได้มันทำได้ใช่มันสามารถถูก
ลบที่หมายถึงลบ
ลบไม่ค่ะ
มาสิครับ
หยุดก่อน
คนคิดบวกอยู่แล้ว
คิดบวก
แต่คนละบวก
คนละบวกกัน
ลบมันให้หมด อย่าให้เหลือสักน้ำตา ลบทิ้งให้หมด กับเวลาที่มันต้องเสียใจ
ก็จะมีหนูโพลีนกับน้อง BM ที่ช่วยกันร้อง Demo Guide จากที่มันเป็นคีย์ของผู้ชายเนี่ย เปลี่ยนให้เป็นคีย์ผู้หญิงค่ะ แล้วก็สำหรับตัวโพลีนเองได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการร้อง ad-lib ด้วยอย่างตอนท้ายๆเนี่ยถ้าได้ฟังในเพลงนะคะ มันจะมีเสียง ad-lib ของโพลีนอยู่ก็ตรง part นั้นโพลีนช่วยออกแบบด้วยค่ะ
อุ้ยหนูเสริมด้วยตอนอยู่ในห้องอัดใช่ไหม เขาก็มา produce พวกหนูเหมือนกัน
เขานั่งเก้าอี้
ใช่ตอนแรกโปรดิวเซอร์เขาอยู่ แล้วพอหนูเข้าคนท้ายๆพอหนูเข้ามาปุ๊บหาย เอ้าโพลินนั่งหนูแบบเอ้าเธอจะ produce ฉันเหรอ
เขาอาศัยจังหวะพี่ produce เขาไปเข้าห้องน้ำสวมเลยจังหวะนั้นแหละแบบปุ๊บมาเจมี่อย่างนี้เลย
ฉันชอบมากมันสนุกมากจริง
อยากไป Girl Crush บ้าง อยากมี moment แบบฉีกไปเลยให้ทุกคนตกใจอะไรอย่างนี้
แต่ชาย
ใช่ เดี๋ยวหนูแบบมาเลยเกงแบบยาวๆ ผมสั้นตัดผมสั้นเลย แล้วก็แหวกคิ้วติดหนวด
เดี๋ยวนะ อันนี้แหวกเกิน อันนี้แหวกเกิน
แน่นอนถ้าเป็น BM เฝ้ารอที่จะทำอยู่แล้วค่ะ เพลงช้าอยากทำเหลือเกิน แต่ว่าก็ต้องรอติดตามนะคะ ก็อาจจะได้เห็น PAiNT G ในอีกมุมหนึ่งมันต้องมีขมมาตัดไหม หรือมันต้องมีแบบ
ยังไง
มีแบบอะไรฝาดๆหน่อยอ่ะก็ต้องรอติดตามนะคะ
เป็นไงบ้างวันถ่าย MV วันถ่าย MV เมาหน่อยเมาหน่อย
ไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะตอนนั้น
ชาหมดเลย
คู่กันกับ PAiNT G มากๆเลยอะกับการถ่ายกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนั้นคนที่มีประสบการณ์หนักที่สุดก็คือคุณพี่มิราของเรานั่นเอง
ไม่เลย
ออกมาจากเซตปุ๊บเป็นไงคะ
ไม่แบบไม่หลังไหม้เลยอะค่ะ ก็คือตัวเป็นรอย ก็คือตั้งแต่ครั้งที่ถ่าย MV นี่นาย ก็ยังไม่ฟื้นฟูดี มาเจออันนี้อีก เอาอีก
แดด
แดดมันแบบใช่
มันเป็นช่วงแดดตอนแบบว่า เที่ยงเลยด้วยซ้ำเนาะเราเริ่มถ่ายเซตกลางแจ้งกันตั้งแต่ประมาณแบบ10 โมงแล้วมันก็ลากกันจนแบบ 11 โมงเที่ยงแล้วมันเป็นแดดเที่ยงที่แบบพระอาทิตย์ตรงหัวแล้วเหมือนวันนั้นมันเป็นวันที่ร้อน ไม่รู้ว่ามันร้อนมากตามแบบตามที่กรมอุตุบอกไหมแต่คือในใจเราคือมันร้อนมากสำหรับหนูมันร้อนกว่าตอนถ่ายนี่นายอีกค่ะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ข้างหลังคือนี่จะใส่เป็นชุด2ตัวใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเห็นช่วงนั้นก็คือ พอเปลี่ยนชุดปุ๊บข้างหลังเหมือนแบบไปทำที่เขาเป็นแถบวัดกันแดดอะ คือมันเป็นแบบรอยอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ขาวตรงนี้ขาวตรงนี้ก็คือดับดำปืด
PAiNT G เรามาจะดวงสมพงษ์กับแดดกลางแจ้งตลอด
แต่ว่าพวกเราเต็มที่นะคะถึงแม้ว่าแดดจะร้อนฝนจะตกลมจะไม่พัดแต่ว่าพวกเราเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นมาอีกค่ะจ้างอีกได้ค่ะ
Yes
อยากทำอีกค่ะอยากทำอีกค่ะ
สดใสค่ะสดใสสดใส
สดใสสดใสสดใส
Energy Energy
แต่ขอ indoor ค่ะ ต้องไปฟังกันเยอะๆนะคะอย่าลืมดู MV ด้วยให้เห็นว่าแดดมันร้อนขนาดไหนนะคะทุกคน
มันเริ่มมาจาก เราเพลงนี้อะค่ะมันเกี่ยวกับการลบเนาะและผลิตภัณฑ์มันก็ต้องใช้สำลีเราจะเหมือนการถือสำลีเนี่ยมาเช็ดบนใบหน้าของเรา อันดับแรกเราจะเริ่มกันด้วยคำว่าลบมันให้หมดเราจะ no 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 หนึ่งครั้ง ลบมันให้แล้วค่อยเช็ดหมดอย่าให้เหลือสักน้ำตา feel ว่าเหมือนดึงสำลีออกไปเช็ดเสร็จทิ้งใช่หรือในอีกนัยยะหนึ่งก็คือการที่น้ำตาเนี่ยมันหลุดออกไปแล้วเราเช็ดความ toxic อะไรออกไปหมดใช่ประมาณนี้แบบง่ายๆลบมันให้หมดอย่าให้เหลือสักน้ำตา
Easy มาก
ลองมันมาแล้วตั้งกี่ครั้งแต่ก็ยังจะไม่ได้ก็ไม่รู้ว่า
ลบมันให้หมดอย่าให้เหลือสักน้ำตา ลบทิ้งให้หมดกับเวลาที่มันต้องเสียใจ อะไรที่ยังติดเธอควรจะรีบปิดมันไป
เย้
ประมาณนี้
ง่ายมากๆเลยครับผม
แฮชแท็กชื่อว่าลบให้หมด Challenge ค่ะมาเต้นกันเยอะๆนะทุกคนพวกเรารอดูอยู่
อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
Yes
เราดู step ลบของทุกคนอยู่
ก็ plan ของเรานะคะถ้าทุกคนได้ตามเราก็จะมี plan ของเราออกมาในทุกๆเดือนนะคะอยู่ในช่อง IG Facebook ของเราเลยสามารถติดตามได้ทางนั้นเลยค่ะแต่ว่า plan ปีนี้ของ PAiNT G ตอนนี้เราก็กำลังแบบ เตรียมเพลง ต่อไปของเราอยู่ซึ่งจะมาในช่วงกลางปีหรือเปล่านะ ต้องรอติดตามค่ะแล้วก็สำหรับปลายปีก็อาจจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนรับชมรับฟังอีกก็เป็นได้
ติดตามได้ที่ช่องทางของพวกเราเลยค่ะนั่นก็คือ paint.g_official มีทั้ง IG X TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะคะมีช่องชื่อ YouTube ว่าเพลงไทย Record เพลงไทยตัวไอ
2ตัว
เป็นงานสุดๆใช่ค่ะเราติดตามได้เลยค่ะ
ลบมันให้หมดอย่าให้เหลือสักน้ำตา ลบทิ้งให้หมดกับเวลาที่มันต้องเสียใจ อะไรที่ยังติดเธอควรจะรีบปิดมันไป
เดี๋ยวรอดูนะคะ step ลบของทุกคนนะคะ
ใช่
นี่ไง step ก่อนรถ
เพื่อนเล่นน้ำลายค่ะ
เพื่อนเล่นน้ำลายค่ะครู
ทุกคนตอนทุกคนไม่มียังลบตอนเด็กๆอะทุกคนใช้อะไรลบ
เขาหาพวกอีกแล้วอ่ะ
Delete from life ทิ้งมันไปสักที